สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสามกรกฎาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้ท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ
ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสามกรกฎาคมครับเลขห้าตัวออกสามแปดเจ็ดศูนย์ห้า สามแปดเจ็ดศูนย์ห้าเลขสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเลขสองตัวบนออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสามกรกฎาคมครับเลขห้าตัวออกสามแปดเจ็ดศูนย์ห้า สามแปดเจ็ดศูนย์ห้าเลขสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเลขสองตัวบนออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่สิบสามกรกฎาคมครับเลขห้าตัวออกสามแปดเจ็ดศูนย์ห้า สามแปดเจ็ดศูนย์ห้าเลขสามตัวบนออกเจ็ดศูนย์ห้า เจ็ดศูนย์ห้าเลขสองตัวบนออกศูนย์ห้า ศูนย์ห้าเลขสองตัวล่างออกหกเก้า หกเก้าฟังอีกครั้งนะครับ